สวัสดีนักเรียนสำหรับคลิปนี้เป็นข้อสอบ O-NET นะเรื่องความน่าจะเป็นทีนี้นักเรียนอ่านโจทย์ผ่านๆก่อนนะคะ ข้อ 1 กล่องใบหนึ่งมีถ่านไฟฉายอยู่ 500 ก้อน เป็นถ่านไฟฉายดี 420 เป็นถ่านเสีย 80 ก้อน ถ้าวินคัดถ่านไฟฉายเสีย ออกไปจากกล่องจำนวนหนึ่งนะซึ่งไม่ทราบนักเรียนนะถ่านไฟฉายเสียออกไปจากกล่องให้เป็น x นะคะ ซึ่งถ่านไฟฉายเสียนี้ที่คัดออกไม่ใช่ 80 ก้อนนะคะ รวมถ่านไปทั้งหมด 500 แต่คัดออก แค่ x นะคะ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วพบว่าเมื่อสุ่มหยิบถ่านไฟฉายขึ้นมาหนึ่งก้อนจากถ่านไฟฉายที่เหลือ นะความน่าจะเป็นที่จะได้ถ่านไฟฉายดีนะอันนี้โจทย์ให้อะไรมานักเรียน โจทย์ให้ค่าป๊อปของถ่านไฟฉาย ดีคือเท่ากับ7ส่วน8ซึ่งเรียนจะต้องนำมาใช้นะคะ โจทย์ถามว่าไงวินคัดถ่านไฟฉายเสียออก กี่ก้อน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้หานะโจทย์ให้หาตรงนี้นักเรียนก็เริ่มจากสิ่ง ที่โจทย์บอกมาก็คือ คัดถ่านออกเท่าไหร่คะ เราจะหาจำนวนถ่านที่เหลือทั้งหมด คัด ถ่านออก ไม่ทราบเท่าไหร่คะ x ก้อน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จะเหลือเท่าไหร่คะ วันนั้นจะเหลือถ่าน ทั้งหมด เท่ากับมีถ่านอยู่500ก้อนนะคะ เสีย x ก็ลบ x นะมันจะเป็นถ่านทั้งหมดที่เหลืออยู่ในกล่องนะคะ ต่อไปทราบอะไรอีก ความน่าจะเป็นถ่านดี ความน่า จะเป็น ถ่านดี โจทย์ให้มาคือเท่ากับ7ส่วนอะไรคะ7ส่วน8นักเรียนนำสิ่งที่โจทย์บอกนี้มาใช้นะคะก็เริ่มจาก ป๊อปอะไรคะ ป๊อป e เท่ากับ ne ส่วน n อะไรคะ sample space ทั้งหมด สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ เป็นถ่านอะไรคะถ่าน D ก็แสดงว่าป๊อปอันนี้จะเป็นป๊อปของถ่าน D ก็คือแทนด้วย7ส่วนอะไรคะ7ส่วน8นะป๊อปถ่าน D มันก็จะคือถ่าน D ถูกไหมคะ มันก็จะคือถ่าน D หารด้วย นะถ่านทั้งหมด ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นถ่าน D คือเท่าไหร่ ถ่าน D ก็คือโจทย์ให้มาคือเท่าไหร่คะ ถ่าน D 420 ก้อนอันนี้ก็แทนลงไป 420 หารด้วย ถ่านทั้งหมดหลังจากที่เสียไปจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะคือเท่าไหร่คะ เดิมมันมี500แล้วมันเสียส่วนหนึ่งก็คือ x ก้อนก็คือลบ x นะคะ นักเรียนก็แก้สมการหา นะคะอันนี้คูณทะแยงนักเรียนมันเป็นอัตราส่วน2อัตราส่วนเท่ากันอยู่นักเรียนก็คูณไขว้นะคะก็จะเป็น7คูณด้วยไขว้คูณกับ500ลบ x จะเท่ากับ8คูณเท่าไหร่คะ420คูณ8นะคะ อันนี้ก็แจกแจงเข้าไปนักเรียน7คูณเข้าไปวงเล็บก็เป็น 3,500 นะลบ7คูณลบ x ก็เป็นลบ 7x เท่ากับ420คูณ8ก็จะเป็น 3,360ย้ายข้างเรียนก้อนที่มีตัวแปรติดลบนักเรียนย้ายมาฝั่งนี้จะเป็น จากลบ 7x ก็เป็น 7x นะย้าย 3,500 ย้าย 3,360 มาเป็นลบ 3,360 ลบกันแล้วเหลือ140นะเพื่อความรวดเร็วนักเรียนเท่ากับ 7x นะคะแก้สมการหาค่า x 7คูณอยู่ย้ายมาทำไมคะ x เท่ากับ140 7คูณอยู่ย้ายมาหารด้วย7ใช่ไหมคะ7ตัด7 2 14 7 0เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ20ก้อนx คืออะไร x เราก็ตอบว่านะคะ คัดถ่านอะไรออก คัดถ่าน เสียออก20ก้อนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ2ข้อ2นะคะ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่ทั้งหมด3สีคือ สีแดงสีน้ำเงินสีขาวนะโดยมีลูกบอลสีแดงและสีน้ำเงินรวมกัน24ลูกนะคะ อันนี้ทราบอะไรคะทราบบอลสีน้ำเงิน บวกอะไรคะ บวกสีแดง เท่ากับ24ลูก ใช่ไหมคะ บอลสีขาวทราบไหมบอลสีขาวไม่ทราบเพราะฉะนั้นให้บอลสีขาวเป็นอะไรคะ ให้บอลขาว ให้บอลสีขาวเท่ากับ x ลูก นะคะรวมกันแล้วมีบอลเท่าไหร่นักเรียน นะเพราะเราต้องการหา n อะไรนักเรียนหา ns ใช่ไหมคะก็จะเป็น24บวก x นะอันนี้คือบอลทั้งหมด อันนี้คือ บอลทั้งหมด ต่อไป โจทย์ให้ข้อความอะไรมาข้อ 1ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีขาวเท่ากับ1/3นะบอลสีขาวทราบไหมให้เป็น x นะคะ สีขาวเป็น x บอลสีแดงให้เป็นอะไรคะให้เป็น y นะนักเรียนก็นำสองข้อความนี้มานะคะ ข้อ1นะความน่าจะเป็นที่จะได้บอลสีขาวเท่ากับ1/3เราก็ตั้งสูตรก่อนมี2เหตุการณ์ให้เป็นป๊อป e เลยคะ ป๊อป e 1เท่ากับ n e 1หารด้วย n เลยคะ ns ด้วยก็แทนลงไปข้อความที่1ป๊อปสีขาวคือ1ส่วนเลยคะ1/3เท่ากับ ne ก็คือเท่าไหร่ บอลสีขาวไม่รู้ว่ากี่ลูกให้เป็น x ลูกหารด้วย อะไรคะ บอลทั้งหมดคือเท่าไหร่24บวกอะไรคะบวก x เป็นสัดส่วนนักเรียนย้ายคูณทแยงแก้สมการหาค่า x อันนี้ก็คูณเป็น 24x 24บวก x คูณ1ก็จะเป็น24บวก x เท่ากับ3ค่อยคูณ x ก็เป็น 3x นะคะต่อไปครูจะย้าย x มาฝั่งนี้เป็น 3x ย้ายบวก x ก็เป็นลบ x นะคะย้ายตัวแปรไปข้างตัวแปรนะคะ24 3x ลบ x ก็เหลือ2เลยคะ 2x เท่ากับ24 x เท่ากับ24ย้าย2ไปทำไมคะย้าย2ไปหารเพราะฉะนั้น x เท่ากับ10เท่าไหร่คะ12นั่นเอง นะก็แสดงว่ามีบอลสีแดงเท่าไหร่ อันนี้เป็นบอลแดง นะมีบอลแดง ทั้งหมด12ลูก ต่อไปข้อความที่2ที่โจทย์ให้มาคืออะไรคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสี โทษอันนี้เป็นบอลขาว ความน่าจะเป็นที่จะได้บอลสีขาวเท่ากับ1/4ก็ตั้งสูตรเหมือนเดิมป๊อปเลยคะให้เป็นป๊อป e 2เท่ากับ ne 2หารด้วย n เลยคะ หารด้วย ns นะ อันนี้จะเป็นสีแดงนักเรียน บอลป๊อปสีแดงคือ1ส่วนอะไรคะ1/4เท่ากับ นะคะ สีแดงก็คือให้เป็นอะไรคะนักเรียนไม่ทราบมีกี่ลูกให้เป็น y หารด้วยนะบอลทั้งหมดมีเท่าไหร่24บวก x ย้ายขึ้นไปเรียน เป็น24คูณ 24x 24บวก x คูณ1ก็เป็น24บวก x เท่ากับ4คูณ y ก็เป็น4เลยคะ 4y นะคะแทน x ด้วยเท่าไหร่นักเรียนเราทราบ x คือเท่าไหร่คะ x คือ12นะคะบอลสีขาวคือ12บวกด้วย12เท่ากับ 4y อันนี้รวมกันได้36เท่ากับ ครูย้ายเลยนะคะ4คูณอยู่ย้ายมาหาร เพราะฉะนั้น y คือเท่าไหร่ y เท่ากับ 4 4 9 36 y เท่ากับ9ก็สรุปว่าอันนี้เป็นบอลสี อันนี้เขียนผิด อันนี้จะเป็นบอลสีอะไรลูก อันนี้จะบอลสีขาว อันนี้ทราบบอลสีอะไรคะ บอลสีแดง ข้อความที่2 1 ถึง 4จะเป็นบอลสีแดง สีแดงเท่ากับกี่ลูกคะ9ลูก ต่อไป เขาถามว่ากล่องใบนี้มีลูกบอลสีน้ำเงินกี่ลูก นี่คือคำถามนะคะ เราทราบว่าทำไมคะ เราทราบว่าบอลสีแดงบวกบอลสีน้ำเงินเท่ากับ แดง บวก น้ำเงิน เท่ากับ24ลูก ใช่ไหมคะ แล้วทราบบอลสีอะไร บอลสีแดงเท่ากับ12เพราะฉะนั้นบอลสีน้ำเงินคือเท่าไหร่นักเรียน บอลน้ำเงิน จะเท่ากับ24บอลแดงทราบคือเท่าไหร่นักเรียน9ลบเลยออกลบ9เพราะฉะนั้นตอบบอลน้ำเงินคือ15ลูก มีบอลสีน้ำเงิน15ลูกนะคะ ต่อไปข้อ3ร้านค้าจัดรายการสัมมนาคุณให้ลูกค้าโดยให้ลูกค้าสุ่มหยิบฉลาก ขึ้นมา1ใบจากกล่องซึ่งมีฉลากทั้งหมด40ใบดังนี้มีฉลากสีขาว20ใบนะคะ เป็นฉลากหมายเลข1ถึง20นะอันนี้คือ เป็น N อะไรนักเรียน เป็น NS เป็น NS 1นะนักเรียนก็นับว่า ฉลากใบสีขาวมี1ถึง20มันก็คือ ทั้งหมด20นะคะฉลากสีแดง20ใบ เป็นฉลากหมายเลข21 22 23ไปจนถึง40อันนี้ก็เป็น N อะไรคะ NS 2เท่ากับ20ต่อไปอะไรคะ ลูกค้าหยิบฉลากสีขาวฉลากสีขาวคือตรงนี้นะคะ ที่มีหมายเลขมากกว่า15นะคะหรือ มันจะเชื่อมด้วยคำว่าหรือนั่นไงมันมี2ข้อความหรือก็คือยูเนียนข้อความที่2คือได้ฉลากสีอันนี้ฉลากสีขาว มากกว่า15นะเป็นข้อความที่1กับข้อความที่2หยิบได้ฉลากสีแดงสีแดงนะคะ แต่เป็นเลขอะไรคะเป็นเลขคู่ยูเนียนกันอยู่เพราะฉะนั้นก็มาดูว่า หยิบสีขาวได้หมายเลขมากกว่า15นั่นเองก็มาดูข้อความนี้นะคะตรงนี้นะคะ หมายเลข สีขาว มากกว่า15นะ15ก็คือเท่าไหร่นักเรียนนักเรียนก็ตอบว่า ขาว มากกว่าเท่าไหร่คะ นี่ครูเขียนย่อๆเนาะ มากกว่า 15 เพราะฉะนั้นจะเท่ากับเท่าไหร่คะ มากกว่า 15 ก็คือ 16 นะคะ 17 18 19 20 มาจากไหน เอามาจากข้อความนี้ ตรงนี้นะคะ สีขาว ต่อไป ข้อความที่ 2 ก็คือ ฉลากสีแดงนะฉลากสีแดง เป็นเลขคู่นะให้ก็มาดูข้อความนี้นะคะ เลขคู่ เพราะฉะนั้นสีแดงเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขคู่เท่ากับอะไรได้บ้าง ก็คือ 20 เท่าไหร่คะ 22 จากตรงนี้นะคะ 22 24 26 ไปเรื่อยๆ จนถึงเท่าไหร่คะ 40 นะคะ อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ย่อยนะ จะเป็น NE อะไรคะ NE 1 อันนี้จะมีทั้งหมด 5 เหตุการณ์จะเท่ากับ 5 NE 2 แดงคู่นะ จะเท่ากับ NE 2 จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดนักเรียนก็ไปนับดูนะคะ มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 10โจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นที่ลูกค้าคนนี้นะสุ่มหยิบได้ฉลากตามเมื่อกี้นี้ที่ทำไมกัน หรือยูเนียนกันนะ จากสูตรก็คือ โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นของป๊อปของอะไรคะ ป๊อปของการหยิบเหตุการณ์ที่ 1 ยูเนียนกับเหตุการณ์ที่ 2 จะได้ว่าจำนวนสมาชิกของ NE 1 ยูเนียน E 2แล้วลบส่วนที่มันอาจจะมีส่วนที่ตัวเลขที่มันซ้ำกันก็ลบออกนักเรียนตามสูตรก็คือ ลบจำนวนสมาชิกของการ intersect กันนะคะ การที่จำนวนสมาชิกมันซ้ำกันคือ N E 1 intersect E เลยคะ intersect E 2ออก อันนี้คือสูตรนักเรียนนะคะนักเรียนก็ถามว่า NE 1 union E 2 NE 1คือเท่าไหร่คะจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่ 1 ที่โจทย์ต้องการคือ5 union คือเอามารวมกันเหตุการณ์ที่ 2 มีเท่าไหร่คะ มี 10 ลืมอยู่แล้วนักเรียน ตรงนี้จะหารด้วย n เลยคะ มันถึงจะเป็นป๊อปหารด้วย sample space ก็คือ ns นะคะ <coughs> หารด้วยนะ ns คืออะไร ns ก็คือนะคะ20 กับเท่าไหร่คะ 20 กับ 20 ก็คือหยิบสีขาวนะคะ ได้ทั้งหมด 20 วิธี ฉลากสีแดงที่เป็นหมายเลข 21 ถึง 40 ได้ทั้งหมด 20 วิธี อันนี้คือ sample space ก็คือ 20 บวก 20 นะ เท่ากับ 15 ส่วน 40อันนี้ตัดให้เป็นอย่างต่ำ5อะไรคะ5 3 5 8เพราะฉะนั้นตอบ3ในอะไรคะป๊อปคือ ป๊อปของ e 1นะคะ union e 2จะเท่ากับ3/8นะคะต่อไปข้อ4ข้อ4จุกและปอเป็นพนักงานบัญชีประจำสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ มีสาขาทั้งหมด4สาขาจงหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่จุกและปอต้องเลือกสาขาคนละหนึ่งสาขาเพื่อไปตรวจสอบบัญชีโดยทั้งสองคน ไม่ตรวจสอบบัญชีสาขาเดียวกันอันนี้จะเป็น หาจำนวนวิธีทั้งหมดของสองคนนี้แบบกฎการอะไรคะ กฎการคูณ กฎการคูณนะแค่2ขั้นตอนนักเรียนนะการทำงานอย่างแรก ถ้าเป็นของจุกนะคะ การเลือกตรวจสอบบัญชีครูจะย่อนะ เป็นการเลือกตรวจบัญชีของจุกก็คือ เลือกการเป็นการทำงาน อย่างแรก นะคะ อันนี้เลือกก่อนนะจะเลือกได้เท่าไหร่คะเลือกทำงานอย่างแรกจะเลือกได้ทั้งหมด เลือกได้ n 1วิธี นะคะ ก็คือกี่วิธีคะจะเลือกได้ทั้งหมด4วิธี ต่อไปปอ จุกเลือกไปแล้วนะทุกครั้งที่จุกเลือกมันจะเหลือกี่วิธีจะเหลือ3บริษัทที่จะให้ปอได้เลือกเพราะฉะนั้นจะเลือกว่านะ จะเขียนว่า หลัง จากเลือก นะ ให้จุกได้เป็นการทำงานอย่างแรกเรียนหลังจากเลือก การทำงาน อย่างแรก เราจะเลือกถึงจะเลือก ตรวจบริษัทนะคะครั้งที่สอง เลือกตรวจ ได้ กี่วิธีคะ3วิธีนะเพราะฉะนั้น จำนวนวิธีทั้งหมด อันนี้ก็เป็น n เรียน n 2วิธีนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวน วิธีทั้งหมด จำนวนวิธีทั้งหมด นะ ในการไปตรวจบริษัทของสองคนนี้ก็คือนะคะ n 1คูณ n 2เท่ากับ4คูณเลยค่ะ เรียงสับเปลี่ยนนะคะ แบบคิดตำแหน่งตอบทั้งหมด12วิธี นะคะตอบ12วิธีนะคะ ต่อไป ข้อ5โรงเรียน3โรงเรียน นะคะส่งตัวแทนนักเรียนมาโรงละ2คน นะคะ เป็นชาย1หญิง1แสดงมีทั้งหมดกี่คนนักเรียน มี3โรงก็ทั้งหมด6คนถูกไหมคะโรงละ2คนแต่เป็นโรงละเท่าไหร่ผู้หญิง1ชาย1นะคะ ในจำนวนตัวแทนนักเรียน 6 คนนี้ถ้าสุ่มนักเรียนมา 1 คนนะเพื่อถือพาน แล้วก็เลือกสุ่มมาอีก1คนนะเพื่อร้องเพลงแล้วให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียน2คนนี้เป็นเพศเดียวกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของ การจัดหมู่นักเรียน นะคะการจัดหมู่ แรกก่อนก็คืออะไรคะ เป็นนักเรียนเท่าไหร่ เป็นนักเรียนชายกี่คนคะ3โรงเรียนก็3คน นะคะ เป็นนักเรียนหญิงเท่าไหร่ เป็นนักเรียนหญิง ก็3คนถูกไหมคะว่าโรงเรียนละเท่าไหร่ชาย1หญิง1รวมแล้ว รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ รวมทั้งหมด3โรงเรียนทั้งหญิงทั้งชายก็จะเท่ากับ6คนจาก6คนเลือกมากี่คนคะ เลือกมา2คนนะจะเป็นการจัดหมู่แบบไม่คิดตำแหน่งนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกมาถืออะไรคะ เขาบอกว่า ถือพานนะเงื่อนไขก็คือ เป็นเพศเดียวกันนักเรียน นะเป็นเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นวิธีที่1ก็คือ นะคะถือพานชาย ถูกไหม ถือพานชาย เป็นการจัดหมู่เพราะฉะนั้นสูตรก็คืออะไรคะ สูตรก็คือ CNR นักเรียน CNR นะคะการจัดหมู่อันนี้ก็จะเป็น C เท่าไหร่ นักเรียนชาย3คน เลือกมา2คนเพราะเลือกเพศเดียวกันถูกไหมคะจะเท่ากับจากสูตร CNR ก็คือ n factorial นะคะ n คือ3นักเรียน r คือ2 n factorial นะสูตรการจัดหมู่ n ลบ r factorial แล้วก็หาร r factorial นะคุณจะแทนมา ทางนี้ เห็นไหมเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่คะ n คือ3 factorial หารด้วย3ลบใช่ไหมคะ n ลบ r n คือ3 3ลบ2 factorial r factorial คือ2 factorial นี้ในการกระจายนักเรียน นะคะ ข้างล่าง3ลบ1 3ลบ2จะเหลือ1 fac คือ1นะคะนักเรียนกระจายข้างบนให้มันเป็นตัดกับข้างล่างให้มันเป็น2 fac เพราะฉะนั้นกระจายได้คือเท่ากับ3คูณ2 fac หารด้วย3ลบ2ก็จะเหลือ1 fac ถูกไหมคะแล้วก็2 fac ซึ่งมันจะตัดกันได้พอดีนักเรียนตอบกี่วิธีคะ3วิธี นะคะต่อไปถือพาน ถือพานหญิงนะคะเป็นหญิงทั้งสองคนเลยนะจากเท่าไหร่คะ จาก C มีหญิงกี่คน มีผู้หญิง3คนเลือกผู้หญิงมา2คนถือพานเพศเดียวกันนะคะจากสูตรนี้ ก็จะเท่ากับ เหมือนเดิมนักเรียน n fact หารด้วย n ลบ r factorial r factorial นะเป็นการจัดหมู่แบบไม่คิดตำแหน่งนักเรียน เท่ากับเท่าไหร่คะ เหมือนเดิมเลย3 fact นะ n คือ3นะ ข้างล่างเป็น n ลบ r ก็คือ3ลบ2 fact ก็หารด้วยกี่ fact คะ r คือ2 fact ก็จะได้เหมือนเดิมนักเรียนเหมือนกับข้างบนเลยนะคะก็จะตอบเท่าไหร่คะลัดเลยนะคะ เลือกได้3วิธี ต่อไปค่อยหาความน่าจะเป็นนักเรียนความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียน2คนเป็นเพศเดียวกันนะนี้เราจะหาจำนวนวิธีทั้งหมดของการเลือกเท่าไหร่คะ เราจะหา จำนวนวิธีที่จะทำไมคะ จำนวนวิธี ที่เลือกอะไรคะชาย3หญิง3ก็เป็นเลือกเท่าไหร่คะ เลือกมาทั้งหมด6คนนะ6คนแล้วเลือกมาเท่าไหร่คะเลือกมาถือพาน2คน อันนี้จะเท่ากับสูตร C เท่าไหร่คะมี6จำนวนวิธีที่เลือก6คน จาก6คน มีจาก6เลือกมา2คนนะก็จะเป็นการจัดหมู่ก็จะเป็น C 6อะไรคะ C 6 2เท่ากับ ก็จะเป็น n fact หารด้วยสูตรเดิมนักเรียนนะ สูตรการจัดหมู่ n ลบ r fact หารด้วย r fact ซึ่งจะเท่ากับ n คือเท่าไหร่คะ cnr c 6 fact หารด้วย6ลบ r r คือ2วงเล็บ fact แล้วก็ r fact r ก็คือ2นะคะเสร็จแล้วเรียนกระจาย นะคะ ข้างล่างนี้6ลบ2มันจะเหลือ4เพราะฉะนั้นครูจะกระจายข้างบนให้มันเป็น4 fact จะได้ตัดเหลือ4 fact ก็เป็น6 6 fact ก็คือ5 6คูณ5คูณ4 fact นะคะ หารด้วย6ลบ2ก็เหลือ4 factorial คูณด้วย2 factorial ซึ่งเห็นไหมคะกระจายให้มันตัดกันได้2 factorial ก็คือ2คูณ1ใช่ไหมคะตัดได้เลย2อะไรคะ2 3เพราะฉะนั้นตอบทั้งหมดกี่วิธีคะ15วิธี ในการที่ เลือกคน6คนแล้วเลือกมาถือพาน2คนนะคะเป็นจำนวนวิธีทั้งหมดเพราะฉะนั้นโจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หาป๊อป นะคะ ป๊อป e เท่ากับ ne ส่วน ns ใช่ไหมคะก็จะตอบเท่ากับ เท่าไหร่คะ หญิงถือพาน2คนเพศเดียวกันก็จะ3วิธีบวกเท่าไหร่คะ ชาย3คนเลือก ชาย2คนก็ได้3วิธีหารด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดคือเท่าไหร่คะ จาก6เลือกมาเท่าไหร่คะจาก6เลือก2ใช่ไหมคะ โดยไม่ เลือกเพศ ส่วน10เท่าไหร่คะ ส่วน15ก็จะเป็น6ส่วน15 3ตัด3 2 3 5เพราะฉะนั้นข้อนี้ต่อ ความน่าจะเป็นคือป๊อป e เท่ากับ นะคะ ต่อไปข้อ6เอาหมดแล้วนักเรียนนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ